เข้ามาข้างในนะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วงเล็บพลอยแดง ก็จะมีจุดบริการดอกไม้อ่าธูปเทียน ตามแต่ศรัทธานะคะ ข้างในรู้สึกจะมีทหารดูแลอยู่ กองพันทหารราบที่สองกรมทหารที่หนึ่ง กองพลนาวิกโยธิน นะคะ ค่ายตากสินค่ะ ก็จะพากัน เข้ามาไหว้ขอพรกันที่นี่ อืม อ่า เข้ามาไหว้ขอพรกัน อืม เรามาดูป้ายกันนะคะ ว่า อ่า มีอะไรบ้าง มาดูบรรยากาศนะคะ โดยรอบของ ศาล สมเด็จ ท่าน <coughs> แล้วอ่า นี่ก็จะเป็น วัตถุมงคล ศาลสมเด็จ พระเจ้าตากสิน จันทบุรีนะคะ เยอะแยะเลย ศาลาเทิดพระเกียรติพศสองพันห้าร้อยสามสิบ บางคนเกิดหรือยังนะ อืมสาธุสาธุ อ่า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างในกันนะคะ และมีข้อห้ามเลยนะห้ามนำธูปเทียนพวงมาลัยเข้าไปในศาลค่ะ แสดงว่าก็ไหว้ได้แต่ข้างนอกเท่านั้น ข้างในกันนะคะ สาธุ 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 อ่า สังเกตดูนะคะ จะเป็นเหมือนกับรูปหมวก ของศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินเลยค่ะ แล้วก็ส่วนข้างๆกันนี้ก็จะเป็น ศาลหลักเมืองนะคะ ศาลหลักเมือง จันทบุรีก็จะอยู่ตรงข้ามกับ ศาล สมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะ อ่า ดูหลังคาจะเป็นรูปทรงคล้ายหมวก ของท่านเลยนะคะ และก็จะอยู่ หน้ากองพันทหารราบที่สองค่ะ ก็จะมีทหารดูแล ส่วนนี้อ่าก็จะเป็นด้านในนะคะ ก็ด้วยอ่าบุญญาบารมีเนาะ ที่ได้ เข้ามาชม ยินดีมากค่ะ